จากเหตุการณ์การปะทะกันระหว่างกัมพูชาและไทย นับเป็นเหตุการณ์ระดับโลกที่ผู้คนให้ความสนใจมากที่สุดในช่วงเวลานั้น เมื่อไทยถูกผลักให้เข้าสู่การรบ สิ่งที่เป็นผลพวงตามมาก็คือการเปิดใช้ยุทธวิธีการรบแบบใหม่ด้วยอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรน ซึ่งมีบทบาทสูงมากในความขัดแย้งทั่วโลก และชี้ถึงความจำเป็นต้องปรับตัว รวมถึงการพัฒนาให้เท่าทันการรบยุคใหม่ เป็นการแสดงศักยภาพการรบของกองทัพไทย ให้เห็นถึงความสามารถในการรบที่หลากหลาย ความสามารถในการปฏิบัติการร่วมทั้ง3เหล่าทัพของไทยเมื่อเข้าสู่สถานการณ์การรบจริง เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่กองทัพไทยใช้เครื่องบินรบ F-16 Fighting Falcon เข้าร่วมสมรภูมิรบ นับตั้งแต่มีการเข้าประจำการเมื่อปี 2531 และจะปลดประจำการอีกไม่กี่ปีข้างหน้า โดยการทิ้งระเบิด Mark 84 ขนาด 2,000 ปอนด์หรือ 900 กิโลกรัม และนี่คือสภาพหลุมจากการทิ้งระเบิด แต่เหตุการณ์ที่เป็นเรื่องน่าจดจำมากที่สุดก็คือ การที่กองทัพไทยใช้เครื่องบินรบ Jas 39 Gripen CD ของสวีเดนเข้าร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ด้วย โดยทั้งสองรุ่นต่างชาติมองว่าเป็นเรื่องที่ยากมากในการจะปฏิบัติการร่วมกันได้ โดยระบบลิงก์ทีที่ไทยพัฒนาขึ้นเองทำให้กองทัพไทยดึงศักยภาพของทั้งสองรุ่นออกมาได้สูงสุด สามารถปฏิบัติการร่วมกันเหมือนเป็นเครื่องรุ่นเดียวกัน ซึ่งทั้งหมดนี้คือเครือข่ายการรับส่งข้อมูลทางยุทธวิธี หรือ Tactical Data Link ที่กองทัพทั่วโลกพัฒนาขึ้นมาใช้งานกันอย่างจริงจังเมื่อราว 40 ปีก่อนจนถึงปัจจุบัน โดยเราจะพาคุณไปส่องคอมเมนต์ของชาวสวีเดนจากช่องข่าว SVT และคอมเมนต์ชาวต่างชาติอื่นๆ หลังจากที่กองทัพไทยใช้Jas 39 Gripen ปฏิบัติการรบครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเครื่องบินรบรุ่นนี้ มาเริ่มจากคอมเมนต์แรก พวกเราชาวสวีเดนรู้สึกเสียใจที่เรื่องนี้กำลังจะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามในทางกลับกัน เราก็ยังได้เห็นเครื่องบินขับไล่ไอพ่นJas 39 Gripen ของเราปฏิบัติการทางทหารด้วย ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงเครื่องบินขับไล่Jas 39 Gripen มีประสิทธิภาพสูงในการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ ไม่ได้เป็นเครื่องบินแค่สเปคกระดาษ มาต่อด้วยคอมเมนต์ที่ 2 ประเทศไทยได้แสดงความอดทนมากเกินพอในสถานการณ์นี้ เมื่อประชาชนชาวไทยตกเป็นเหยื่อของการรุกรานทางทหารของกัมพูชา ประเทศไทยไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องดำเนินการ พวกเขาต้องปกป้องชีวิตผู้บริสุทธิ์ของพลเรือน คอมเมนต์ที่ 3 Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความทนทาน และมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำ เครื่องบินรบสมรรถนะสูง ค่าใช้จ่ายต่ำ มันจึงเหมาะสมกับประเทศที่มียุทโธปกรณ์ไว้เพื่อปกป้องอธิปไตยของตนเองเท่านั้น คอมเมนต์ที่ 4 ซึ่งมีคอมเมนต์หนึ่งพูดถึง NGO ของสวีเดน องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร โดยเป็นองค์กรทำงานเพื่อสังคม ฉันไม่เข้าใจว่าทำไม NGO ในสวีเดน ถึงคัดค้านการใช้เครื่องบินรบกริปเพนในสถานการณ์การรบจริงของไทย ในเมื่อเครื่องบินรบพวกนี้เป็นเครื่องบินรบที่มีอาวุธครบมืออยู่แล้ว ถ้ามันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตี แล้วจะมีเครื่องบินรบไว้ทำไม โดยมีส่วนหนึ่งมองว่ากริปเพนไม่ควรเข้าร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ เพราะขัดต่อหลักการที่ว่ากริปเพนมีไว้เพื่อปกป้องอธิปไตยของตนเองเท่านั้น ไม่ควรมีไว้เพื่อรุกล้ำพื้นที่น่านฟ้าของประเทศอื่น แน่นอนว่าเสียงถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ทั้งฝ่ายที่มองว่าไทยใช้กริปเพนรุกล้ำพื้นที่เพื่อปฏิบัติการถล่มยุทโธปกรณ์ของกัมพูชาที่เป็นภัยต่อประชาชนไทย และฝ่ายที่มองว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่อ่อนแอ การใช้กริปเพนร่วมกับ F-16 ติดอาวุธหนักถล่มอาจจะทำให้ชาวบ้านโดนลูกหลงไปด้วย มาต่อด้วยคอมเมนต์ที่ 5 มันเล็กกว่า F-16 และสามารถลงจอดได้บนถนน ราคาถูกกว่าและไม่ต้องขออนุญาตจากสหรัฐ เพื่อเปิดใช้งานระบบเชื่อมต่อเต็มรูปแบบ ผมพนันได้เลยว่าประเทศที่เป็นกลางจะต้องการซื้อจากสวีเดนมากกว่า แน่นอนว่าเมื่อพูดถึงระบบปฏิบัติการ สวีเดนได้มอบระบบปฏิบัติการที่ยอดเยี่ยมให้กับกริปเพนแสดงถึงศักยภาพได้สูงสุด แตกต่างจาก F-16 ที่มีการจำกัดการเข้าถึงข้อมูล ระบบปฏิบัติการไม่เต็มที่เมื่อเทียบกับกริปเพน มาต่อคอมเมนต์ที่ 6 ไทยใช้กริปเพนเพราะไม่เคยทำสงครามกับประเทศอื่นเลย แถมส่งทหารไปช่วยหลายประเทศที่ต้องการความช่วยเหลือด้วย กริปเพนจึงออกมาปกป้องคนไทยทั้งชาติ ไม่รู้ว่าควรจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี คนไทยสงบสุข แต่ไม่กลัวที่จะสู้ มาต่อคอมเมนต์ที่ 7 น่าเสียดายที่เครื่องบินเจ็ตลำนี้ ซึ่งพัฒนาในปี 1988 ถูกขายให้กับประเทศเพียงไม่กี่ประเทศ ในที่สุดก็ได้เห็นการใช้งานจริงอีกครั้งในอีก 37 ปีต่อมาเป็นครั้งแรก ปัจจุบันมีตัวอย่างมากมายในพิพิธภัณฑ์ รวมถึงประเทศไทยที่กำลังจะปลดประจำการอยู่ โดยตั้งแต่เริ่มมีโครงการการสร้างเครื่องบินขับไล่ของสวีเดน กริปเพนถูกคิดค้นและพัฒนาตั้งแต่ปี 1987 ถูกมองว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพสูงไม่แพ้รุ่นอื่นๆ เมื่อเทียบกับยุคที่ 4.5 เดียวกัน แต่นั่นยังคงเป็นเพียงสเปคกระดาษ เพราะกริปเพนเป็นเพียงเครื่องบินรบจำลองการต่อสู้ dogfight หรือการต่อสู้ระยะประชิดแบบจำลอง เป็นเครื่องบินรบที่ไม่เคยเข้าสมรภูมิรบจริงแต่อย่างใด จนกระทั่งไทยเป็นชาติแรกที่นำเจ้ากริปเพนเข้าร่วมสมรภูมิรบครั้งนี้ และยังเป็นการปฏิบัติการภารกิจร่วมกันกับ F-16 ที่ต่างชาติมองว่าการทำงานร่วมกัน หรือการเข้ากันความเสถียรเป็นไปได้อย่างไม่ราบรื่น ซึ่งกริปเพนมีหน้าที่บอกตำแหน่งหรือพิกัด ส่วน F-16 มีหน้าที่ในการทำลายเป้าหมายเป็นระบบแบบเรียลไทม์ มาต่อคอมเมนต์ที่ 8 พวกเราที่ซาบควรภูมิใจที่กริปเพนได้รับประสบการณ์การรบที่ดีกว่า F-22 ที่ต่อสู้กับบอลลูนสอดแนม มาต่อคอมเมนต์ที่ 9 เพื่อนชาวไทยในฐานะชาวสวีเดน ฉันภูมิใจที่คุณเลือกใช้กริปเพนซึ่งเป็นสองอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่ทำงานร่วมกัน มาต่อคอมเมนต์ที่ 10 ทั้ง F-16 และ Jas 39 ต่างก็เป็นเครื่องบินรบเจ็ตที่ดี แต่ Jas 39 เหมาะสมกับความต้องการของกองทัพอากาศไทย และกลยุทธ์ระยะยาวมากกว่า ยิ่งไปกว่านั้น ข้อเสนอต่างๆจากสวีเดนยังดีกว่าข้อเสนอของสหรัฐมาก ซึ่งจากข้อเสนอของทั้งสองประเทศ สหรัฐและสวีเดน เป็นตัวเลือกที่ไทยสนใจมากที่สุด มีแผนจัดหาเครื่องบินขับไล่เพื่อทดแทนเครื่องบินขับไล่แบบ 19 หรือ F-16 ที่เข้าประจำการเป็นเวลากว่า 30 ปี โดยจะประเดิมล็อตแรก 4 ลำ พร้อมอุปกรณ์ อะไหล่ การฝึกอบรม และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่น ๆ ภายใต้งบประมาณประจำปี 2568 จำนวน 1.9 หมื่นล้านบาท ซึ่งจะเป็นโครงการต่อเนื่องไปจนถึงปี 2577 เพื่อให้ครบจำนวน 1 ฝูงบิน 12 ลำ ตามการประเมินขีดความสามารถ แน่นอนว่าออฟเซ็ตของทางสวีเดนเป็นอะไรที่น่าพอใจมากกว่า แบ่งออกเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยี วิจัยพัฒนา หรือลงทุนด้านนวัตกรรม ลงทุนในอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ อุตสาหกรรมบำรุงรักษาอาวุธ ให้ใช้สิทธิบัตร ปรับปรุง ปรับเปลี่ยน อัปเกรด ระบบ Data Link เครื่องบิน เรือรบ ยานเกราะ ในการเชื่อมต่อปฏิบัติการ การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศในอุตสาหกรรมอื่น ๆ ของไทย กริปเพนจึงเป็นตัวเลือกให้กับกองทัพอากาศไทยในอนาคตข้างหน้า หรือหากเป็นข้อเสนอเครื่องบินรบ F-35 ที่ไทยต้องการ อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของไทยในการจะนำเสนอเพื่อให้ไทยเลือกเครื่องบินรบ มาต่อคอมเมนต์ที่ 11 ตัดสินใจได้ดีมากครับ ประเทศไทย กริปเพนเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไปที่สุด การที่กองทัพไทยนำกริปเพนเข้าร่วมสมรภูมิรบครั้งนี้ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงศักยภาพการรบจริงว่ากริปเพนพร้อมแล้ว ไม่ใช่เป็นแค่เครื่องบินรบที่เอาไว้ข่มขวัญศัตรูเพียงอย่างเดียว มาต่อคอมเมนต์ที่ 12 การเลือกกริปเพนเท่ากับความเป็นอิสระและสัญชาตญาณ นอกจากการอัปเกรดเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆ อย่างมีชั้นเชิงแล้ว สายการผลิต F-16 ก็ยังเป็นเครื่องบินรบรุ่นเก่า ประเทศต่างๆ ยังคงลงทุนอย่างหนักกับเครื่องบินเหล่านี้ เนื่องจากความต้องการเรียนรู้ใหม่ๆ น้อยลง และการขาดการปรับปรุงทางทหาร ยิ่งไปกว่านั้น ศักยภาพที่แท้จริงของ F-16 ทุกลำที่เคยสร้างขึ้น ไม่เคยถูกเปิดเผยต่อผู้ซื้อ ซึ่งทำให้ F-16 เหล่านี้ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของสหรัฐ เหนืออำนาจทางการทหารของโลก พวกเขายังประเมินผู้ซื้อด้วย มีเพียงประเทศที่มีคุณค่าเท่านั้นที่สามารถซื้อ F-35 ได้ ส่วนประเทศอื่นๆ ก็ติดอยู่กับเครื่องบินรบรุ่นเก่า และด้อยคุณภาพอย่าง F-16 มาต่อคอมเมนต์ที่ 13 Gripen เครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 4.5 ที่มีน้ำหนักเบากว่า โดยความเร็วมัค 2 พิสัยทำการ 4,000 กิโลเมตร แถมราคายังเอื้อมถึง ขอแสดงความยินดีกับกองทัพอากาศไทย มาต่อคอมเมนต์ที่ 14 F-16 ต้องได้รับการอนุมัติจากสหรัฐอเมริกาก่อน จึงจะบินได้ เหตุผลนี้เพียงพอที่จะเลือก Gripen และนั่นคือคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่ได้มีการคัดมาเป็นบางส่วนสำหรับเหตุการณ์การรบของไทยที่มีการจัดอาวุธหนักอย่างระเบิด Mark 84 ถือเป็นอาวุธที่ใหญ่ที่สุดในตระกูล Mark 80 เมื่อเข้าประจำการในช่วงสงครามเวียดนาม มันกลายเป็นระเบิดหนักในระบบนำวิถีที่สหรัฐใช้กันทั่วไป ในขณะนั้นมันเป็นระเบิดที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ตามน้ำหนักในคลังแสงของสหรัฐ สถานการณ์สงครามโลกและแสนยานุภาพกองทัพจะเป็นไปอย่างไร เพื่อไม่พลาดข้อมูล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ